วันนี้ Pira Story จะพาทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่อง A Haunting in Venice ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายสืบสวนสอบสวนของอากาธา คริสตี้กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเท้าความก่อนที่จะไปดูหนังกันสักนิดนะคะ คุณอากาธา คริสตี้เคยเขียนนิยายเอาไว้หลายเรื่องเลยค่ะ แต่หนึ่งในเรื่องที่โด่งดังมากๆ จนทำให้เธอได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งนวนิยายอาชญากรรม นั่นก็คือนิยายที่เล่าเรื่องราวการสืบคดีของนักสืบแอร์กูล ปัวโร ซึ่งตีพิมพ์ออกมาหลายเล่มมาก ก่อนที่จะถูกคัดเลือกเฉพาะเรื่องเด่นๆเนี่ยนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ 3 ภาคด้วยกันนะคะ ภาพยนตร์ภาคแรกก็คือ Murder on the Orient Express ภาค 2 คือ Death on the Nile และภาค 3 ที่เรากำลังจะดูกันในวันนี้ก็คือ A Haunting in Venice ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือชื่อ Halloween Party ตีพิมพ์ในปีคศ 1969 ค่ะ ความพิเศษของภาคนี้ก็คือปกตินักสืบปัวโรเนี่ยเขาจะสืบจากคนตัวเป็นๆกันใช่ไหมคะ แต่ภาคนี้ท้าทายความสามารถให้มากขึ้นด้วยการสืบจากผีค่ะ เพราะว่าภาพยนตร์ภาคนี้จะพาเราไปร่วมไขคดีที่เกิดขึ้นในคืนวันฮาโลวีน เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่ามันจะต้องมีเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติตามมาอย่างแน่นอน แล้วก็มีปริศนาลึกลับให้เราได้ลุ้นระทึกกันอย่างแน่นอนค่ะ ความพิเศษนอกจากนี้ก็คือ ภาพยนตร์ภาคนี้เป็นภาคแรกที่มีการนำไปฉายในระบบ IMAX ด้วย แถมบางสาขายังมีระบบ IMAX with Laser ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะได้ชมภาพยนตร์ในจอใหญ่ยักษ์ที่มีความคมชัดสูงสุด พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางครบทุกมิติ ราวกับเรากำลังร่วมสืบสวนคดีอยู่ข้างๆแอร์กูล ปัวโรด้วยตัวเองเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปร่วมค้นหาความจริงไขคดีกันได้ที่ระบบ IMAX โรงภาพยนตร์ Major Cineplex กันได้เลย